นะครับ วันนี้นะครับก็ A2E นะครับก็ได้รับเกียรติและเชิญมาที่นี่นะครับก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตแนะนำเป็นทางการนิดนึง นะครับ ด้านหน้าห่างประมาณ2 เมตรกว่า นะครับ ผมขออนุญาตถอดแมสนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า นะครับ เวลาพูดจะได้พูดให้พี่น้องได้เต็มที่นะครับสำหรับวันนี้สำหรับวิชาการวันนี้ นะครับ วันนี้พี่น้องก็จะเห็นนะครับ ผมเองก็ทำงานอยู่ นะครับ หน่วยงานหลายๆหน่วยงาน นะครับ ผมก็ให้วิชาการอยู่ช่อง7สีนะครับ ช่อง3นะครับ และช่อง5นะครับ ปัจจุบันก็ย้ายฐานนะครับ ด้านการเกษตรไปอยู่ที่ททบ5นะครับ ในการทำงาน นะครับ เรื่องกระท่อมคุณภาพตรงนี้นะครับต้องคุยพี่น้องนิดหนึ่งนะครับ ว่าวันนี้นะครับพืชกระท่อมเป็นพืชที่เกิดจากธรรมชาติ นะครับสโลแกนกระท่อมก็คือต้องการแสงตลอดวันต้องการน้ำตลอดปี เรื่องกระท่อม นะครับ ผมได้มีโอกาสนะครับ คุยกับนักวิชาการหลาย ๆ ท่าน นะครับ ในประเทศไทยนักวิชาการบางท่านยังไม่รู้ ลึกซึ้งถึงพืชกระท่อม นะครับ ผมเองเป็นคนจังหวัดชุมพร นะครับ รู้จักกระท่อมตั้งแต่อายุ7 ขวบ นะครับ พ่อแม่ปู่ย่าตายายกินกระท่อมนะครับ อยู่ตั้งอายุ7 ขวบ ปัจจุบันผมอายุ59 อยู่กระท่อมมา59 ปี นะครับ ที่อยู่กับกระท่อม
ปีไปเดียวปี
นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องดูนะครับวันนี้นะครับ วิชาการกระท่อมวันนี้เรามันมีกฎเกณฑ์หลาย ๆ อย่าง และปัจจัย นะครับ พืชกระท่อมเป็นพืชที่ปลูกได้ทุกพื้นที่ในประเทศไทย บางคนถามว่าเอ๊ะภาคเหนือปลูกได้ไหมภาคอีสานปลูกได้ไหมปลูกได้ทั้งหมดทุกภูมิภาคในประเทศไทย
มาละ ปิ๊กตีแม่นครสวรรค์นะ
นะครับแต่เพียงแต่ว่ากระท่อมมันจะมีคุณภาพอยู่ตรงไหน
ปีไปนครสวรรค์ยังมาเตี้ย
ประเด็นไหนที่เราจะ
ยังมาเตี้ย
ทำให้กระท่อมมันมี3ดีที่สุด นะครับ เดี๋ยวต้องแนะนำพี่น้องนะครับรู้จักนิดหนึ่งนะครับ นี่ก็ภาคภูมิใจนะครับ ผมเองก็ นะครับ เปิดบริษัท นะครับ ที่ทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ด้านเกษตรอินทรีย์ นะครับ ผมเองอดีตก็รับราชการนะครับ ก็เป็นอาจารย์สอนนักศึกษา นะครับ ปี 2032 ลาออก นะครับ แล้วก็รวบรวมนักวิชาการนะครับทำโครงการเกษตรอินทรีย์มาแล้ว 850 โครงการ นะครับ แล้วก็เป็นผู้ที่ ฟื้นฟูพัฒนาทุ่งกุลาร้องไห้จังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ ให้ดินมีความสมบูรณ์เกิดขึ้นนะครับ และล่าสุดผมก็ทำโครงการพลิกฟื้นแผ่นดินไทยให้เป็นแผ่นดินทอง นะครับในโครงการใหญ่ๆที่ทำอยู่นะครับก็แนะนำพี่น้องทางการนะครับ นี่ก็นะครับ ผมเองก็ทำงานให้กับหน่วยงานต่างๆนะครับ นี่ก็รางวัลคนดีสี่แผ่นดินที่ศูนย์วิจัยจุฬาภรณ์ นะครับ ที่ผมรับมานะครับ นี่ก็เป็นนะครับรางวัลบุคคลต้นแบบแห่งชาติ นะครับ รางวัลต่างๆที่ผมผ่านให้นะครับ นี่ก็เป็นรางวัลผู้ส่งเสริมเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ นะครับ ที่ได้รับงานประทานรางวัลมานะครับเพราะผมเองนะครับ ตอนนี้ก็ดูแลนะครับ ดูแลพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ นะครับ ผมมีทีมงานที่ดูแลเป็นนักวิชาการปัจจุบันทั่วประเทศอยู่ 2,000 คน นะครับ ที่ดูแลอยู่ นะครับ ผมเป็นศาสตราจารย์ดร.จากจุฬาลงกรณ์จากเกษตรศาสตร์ศูนย์นารารีและมหาวิทยาลัยมหิดลทั้งหมด 14 ท่านด้วยกัน ที่ร่วมทำงานวิจัย นะครับ ปัจจุบันผมทำงานต่างประเทศทั้งหมด 12 ประเทศ นะครับดูเรื่องเกษตรอินทรีย์ นะครับไปถึงสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์สวิตเซอร์แลนด์นะครับมาเลเซียที่ทำงานอยู่นะครับอ่ะนี่ก็เป็นนะครับรางวัลดุษฎีบัณฑิตชั้นเอกนะครับททบ5มอบให้ นะครับผมเองจบปริญญาโท นะครับแต่วันปัจจุบันเขามอบดุษฎีบัณฑิตระดับด็อกเตอร์ให้แต่ผมไม่ใช้คำว่าด็อกเตอร์เพราะผมนะครับไม่มีวิทยากรที่ทำด้วยตนเองนะครับก็ผมไม่พูดเรื่องของด็อกเตอร์นะครับจริงๆปัจจุบันเขาเทียบด็อกเตอร์ให้แล้ว นะครับ นี่ก็รางวัลนะครับผู้ส่งเสริมเกษตรกรดีเด่นแห่งชาตินะครับมอบโดยกระทรวงศึกษาธิการ นะครับผมเองช่วยเหลือโรงเรียนมาแล้วปัจจุบันนะครับ480โรงเรียนทั่วประเทศทั้งปุ๋ยทั้งยาทั้งผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มอบให้นะครับตรงนั้นอ่ะนี่ก็เป็นนะครับก็รางวัลนะครับอัครบุคคลแห่งชาตินะครับล่าสุดของททบ5นะครับ รางวัลนี้ CEO ผ่านให้นะครับนี่ผมจะรับในวันที่26ที่จะถึงนะครับท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์นะครับก็มอบให้นะครับที่กรุงเทพในวันที่26วันนี้พี่น้องต้องดูตัวเราก่อน ว่าวันนี้พี่น้องทำเกษตรนะครับบางท่านยังไม่รู้เลยหน้าที่ของมนุษย์คืออะไร นะครับในเรื่องของภาคเกษตร นะครับในหลวงท่านตรัสเสมอนะครับ ว่าวันนี้ถ้าพี่น้องจะทำเกษตรได้สำเร็จได้พี่น้องต้องคืนชีวิตสู่แผ่นดินก่อน วันนี้พี่น้องจะใช้ยาสักตัวหนึ่งใช้ปุ๋ยสักเมล็ดหนึ่งลงสู่แผ่นดิน พี่น้องต้องลองนึกก่อนว่าแผ่นดินที่พี่น้องจะใส่ปุ๋ยลงไปวันนี้นั้นพี่น้องทำลายสิ่งมีชีวิตในแผ่นดินหรือพี่น้องสร้างสิ่งมีชีวิตในแผ่นดิน นะครับวันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่มาหลายท่านนะครับเกษตรก็มากรมส่งเสริมก็มานะครับผมก็ได้มีโอกาสทำงานชิ้นหนึ่งนะครับให้กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกส. ของมูลนิธิอาจารย์เอี่ยว ผมได้มีโอกาสนั่งคุยกับท่านโชคทวี รองประธานธกส.นะครับก็ได้ทำชื่อเบญจคุณให้กับธกส.มูลนิธิอาจารย์เอี่ยว นะครับไปใช้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ นะครับอ่ะตรงนี้พี่น้องดูฮะ วันนี้นะครับ พี่น้องจะปลูกต้นไม้ชนิดไหนก็แล้วแต่ ตัวหลักเลยนะครับ ที่พี่น้องจะปลูกได้ตรงนี้ต้นไม้จะทำให้ต้นไม้มันมีคุณภาพได้มากน้อยแค่ไหน พี่น้องต้องดูองค์ประกอบของดินก่อน วันนี้ถ้าดินของพี่น้องไม่สมบูรณ์พี่น้องปลูกพืชสมบูรณ์ไม่ได้ นะครับไม่ว่าพืชชนิดไหน ไม่ว่าจะเป็นนาข้าวนะครับจะปลูกกระท่อมจะปลูกกัญชงกัญชาพืชชนิดไหนก็แล้วแต่ องค์ประกอบตัวหลักตรงนี้นะครับอยู่ที่30เซนติเมตร ถ้าโครงสร้างดินตรงนี้30เซนติเมตรมันมีความสมบูรณ์ดี นั่นแสดงว่าพี่น้องสำเร็จไปแล้ว 50% ในการปลูกต้นไม้ ชั้นล่างไม่ต้องไปสนใจนะครับชั้นของไอออนชั้นของเกลือพวก CO2 ไม่ต้องไปสนใจชั้นตรงนั้น เพราะฉะนั้นองค์ประกอบของดินที่พี่น้องจะทำสำเร็จได้ตรงนี้ นะครับมันมีองค์ประกอบใหญ่ๆ4ตัวอยู่ในแผ่นดิน ตัวที่1ตรงนี้นะครับน้ำ วันนี้ปลูกต้นไม้ไม่มีน้ำได้ไหมฮะ น้ำมากได้ไหมฮะ น้ำมากไม่ได้น้ำน้อยไม่ได้ ความเป็นกลางของธรรมชาติมันต้องเกิด เพราะฉะนั้นวันนี้น้ำ 25% นะครับมันต้องลงสู่ชั้นใต้ดินตรงนี้ได้ 25% พี่น้องจะหว่านปุ๋ยยี่ห้อไหนดีขนาดไหนแล้วแต่ ถ้าปัจจัยน้ำขาดพืชจะเจริญเติบโตไม่ได้ กระบวนการของต้นไม้ตรงนี้มันสร้างรากฝอยไม่ได้ พอต้นไม้สร้างรากฝอยไม่ได้พี่น้องเอาปุ๋ยตัวไหนไปไหว้ให้เขาก็กินไม่ได้